องค์กรที่ประสบความสำเร็จเขาบริหารคนกันอย่างไร การสรรหาและคัดเลือกพนักงาน มีการสรรหาคัดเลือกพนักงานที่มีความเหมาะสมกับวัฒนธรรมขององค์กรมากกว่า มองไปที่คนที่เรียนเก่งหรือทำงานเก่งอย่างเดียว แต่ไม่เหมาะสมกับองค์กร การรักษาพนักงาน ประกอบไปด้วยระบบการบริหารค่าตอบแทนที่ดี รวมทั้งระบบการบริหารค่าตอบแทนที่ไม่เป็นตัวเงิน การบริหารคนเก่ง โดยจะสร้างแนวทางในการพัฒนาพนักงาน และส่งเสริมความก้าวหน้าของพนักงาน การสร้าง Employer Branding องค์กรจะมีการสร้างแบรนด์ในการบริหารคน ซึ่งทำให้พนักงานรู้ว่าเขาจะเป็นอย่างไร และสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานได้อย่างไร ระบบบริหารผลงานและการให้ค่าตอบแทน เมื่อพนักงานสร้างผลงานที่มีความเชื่อมโยงกับเป้าหมายขององค์กร เมื่อองค์กรบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็จะมีระบบการให้รางวัลตามผลงานที่เป็นธรรม ระบบการพัฒนาผู้นำขององค์กร มีการสร้างระบบการพัฒนาผู้นำของตนเอง ทำให้พนักงานทุกคนมีโอกาสเติบโต สนใจติดต่อได้ที่